สวัสดีครับผมวันนี้ผมเปิ้ลถาดใส่ วันนี้เรามาอยู่ที่ Mk หนองเรือนะครับ วันนี้ก็ไม่รู้จะใส่อะไรครับเราก็มา รีวิวอาหาร
ครับ อันนี้คืออะไรครับ เราสั่งมาแล้วเรา
อันนี้คืออะไรนะแซลมอนใช่ไหม
MK Salmon ครับ
เอ็ม เค แซลมอนครับอันนี้เต้าหู้ปลา
ครับอันนี้คือเต้าหู้ปลาครับ
ชุดผักครับแล้วก็เป็ดย่าง
อ๋อ นี่คือมากินหมี่หยกใช่ไหมครับ
เราจะลองชิมดูครับ เดี๋ยวลอง ถ่ายกูเฮ้ยถ่ายกูกูกินอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
หันมาหันมา
เป็นไงครับ
นี่ผมจะมาแนะนำ วิธีกินให้อร่อยนะครับ
ครับผม
คือนี่ครับ เราก็ต้องคนก่อนครับคน
อ๋อทำไมเราต้องคนหมี่หยกด้วยครับ
ให้กระเทียมมันเข้าครับ
อ๋อ
วิธีกินเราก็ง่ายๆครับ ทำปากแค่นี้ครับ
เอาไปก้อนใหญ่เลย
อันนี้มึงก็ไม่สนใจครับผม
กินละ
ใส่อย่างเดียวครับ
ชวนไปกินก๋วยเตี๋ยวแม่งพามาอย่างนี้
ก็มากินก๋วยเตี๋ยวไงนี่ไง กินหมี่หยกไงก๋วยเตี๋ยวเป็ด
กินนะครับตอนนี้
ใช่ไหมเรามากินก๋วยเตี๋ยวเป็ด
วิธีกินของผมครับ อะไรเละแล้วเละแล้ว
อะไรของเป็ดมึงเนี่ย
เละแล้ว ก็คือเอาเป็ดย่างมาใส่กับนี้นะครับ
ราดน้ำจิ้ม
เราจะมากินดูครับ
ก็ ยั่วไข่ละลายทำได้เลยนะครับ
เอาละ
พอแล้วครับกินแล้ว กินเถอะกินเถอะ